เพลง She Knows ตอนนี้กำลังเป็นไวรัลอยู่นะคะของ J. Cole แล้วก็มีหลายคนถามคุณหนุนมาว่า ได้ยินมาว่าเพลงนี้มีการบอกใบ้ว่ามีใครบางคนรู้ อาจจะสมรู้ร่วมคิดรู้หรือร่วมกระทำในการจากไปของศิลปินชื่อดังทั้ง สาม ท่านหรือเปล่า ต้องบอกก่อนนะคะว่าไปหาข้อมูลมาให้เนี่ยก็ตามที่เห็นมาตามที่เขาพูดกันแล้วก็คอมเมนต์นะคะแต่ไม่สามารถจะฟันธงได้ว่าคนที่เขาพูดถึงเนี่ยใช่หรือเปล่า เป็นคนกระทำจริงหรือเปล่า หรือว่าเพลงนี้ต้องการสื่อจริงหรือเปล่า แต่ที่แปลกก็คือตอนนี้เพลงโดนถอดจากช่องสีแดงไปแล้วนะคะ แล้วก็โดนไล่ลบใน TikTok ด้วยเช่นกันค่ะ มาดูเนื้อเพลงสักนิดนึงนะคะ
Peace to Aaliyah. Rest in peace to Left Eye. Left
Rest in peace to Aaliyah นะคะ Rest in peace คือการที่บอกว่า เออ พักผ่อนให้สงบนะ เราจะใช้ในการพูดกับคนที่จากไปแล้ว ขอให้เขาพักผ่อนอย่างสงบ โดยปกติเราจะเห็นคำว่า อาร์ ไอ พี ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ย่อมาจาก rest in peace แล้วก็พูดต่อว่า rest in peace to Left Eye Left Eye ก็เป็นศิลปินอีกคนหนึ่งค่ะที่เป็นชื่อดังณตอนนั้นนะคะ ก็ขอให้พักผ่อนอย่างสงบ และศิลปินคนสุดท้ายที่พูดถึงคือ Michael Jackson
Michael Jackson, I see you. Just as soon as I die.
I'll see you ก็บอกว่า Michael Jackson เดี๋ยวเราไปเจอกันนะ As soon as I die ก็คือทันทีที่ฉันไม่รอดอะนะ เดี๋ยวฉันจะไปเจอเธอสามคนบนนั้นแหละ ทีนี้ข้อสงสัยก็คือว่า เอ๊ะ she knows พูดถึงใคร เหมือนเดิมนะ คุณหนูไม่ได้บอกว่าเรื่องนี้เป็นข้อเท็จจริงนะคะ เป็นการสันนิษฐานกันนะคะคำว่า she knows knows มันไปพ้องเสียงกับนามสกุล Beyonce Knowles ค่ะ สะกดต่างกันนิดหน่อยแต่ออกเสียงเหมือนกัน หลายคนก็เลยเชื่อมโยงไปถึง Beyonce เพราะว่า Jay-Z สามีของ Beyonce เนี่ย และ Beyonce สนิทกับ P. Diddy ค่ะ ก็เลยคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่เขามีการเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกันกับคดีต่างๆ แต่อันนี้เราไม่สามารถฟันธงได้นะคะ รอฟังคำพิพากษาจากศาลอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ข้อมูลจริงๆ อันนี้เป็นการสันนิษฐานของชาวเน็ต แล้วก็พยายามมาแปลกันนะคะ คุณหนุนก็เอามาอธิบายให้ฟังนะคะ ว่ามีหลายท่านถามมา คราวนี้เราไปดูความหมายของเพลงนี้กันค่ะ ท่อนแรกมาก็ร้องว่า she knows และทำนองมันจะดูแบบน่าสงสัยนิดนึงนะคะ Bad things happen to the people you love สิ่งไม่ดีสิ่งเลวร้ายเนี่ย happen แปลว่าเกิดขึ้นนะคะกับคนที่คุณรัก and you find yourself praying up to heaven above แล้วคุณก็พบว่าคุณเนี่ยกำลัง praying คือการอธิษฐานนะคะอธิษฐานกับสวรรค์อยู่ But honestly, I never had much sympathy แต่ถ้าเกิดให้พูดตรงๆนะ honestly ผมก็ไม่ได้มีความเห็นอกเห็นใจอะไรขนาดนั้นหรอก 'Cause those bad things, I always saw them coming for me. เพราะว่าไอ้สิ่งเลวร้ายทั้งหมดนั้นน่ะ ผมรู้สึกว่ามันกำลังมาหาผม ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนที่เขารักเนี่ย มันก็ดูเหมือนกำลังจะเกิดขึ้นกับเขาเหมือนกัน I'm gonna run run away อีท่อนนี้ก็ชัดเหมือนกันนะคะว่า ผมจะต้องวิ่งหนีวิ่งหนีไปแล้ว เหมือนเขารู้ตัวหรือรู้อะไรบางอย่างแล้วกลัวจะโดนเก็บอะค่ะ ก็เลยบอกว่า I'm gonna run run away.
Run away and never come back บอกว่าหนีไปแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย จะทำก็โดน จะไม่ทำก็โดน Damn if I do, damn if I don't. You know I got a girl back home. คุณก็รู้ใช่ไหมว่าฉันนะมีคนที่รักอยู่ที่บ้านนะเขาเป็นผู้ชายก็ a girl ก็คืออาจจะเป็นคนรักของเขาที่อยู่ที่บ้านนะคะ You got a man, what you want? คุณก็มีผู้ชายของคุณ คุณอยากได้อะไรอ่ะ คุณต้องการอะไร What these bitches want from a nigga? ก็บอกว่าผู้หญิงพวกเนี้ยผู้หญิงที่ไม่ดีพวกเนี้ย bitches นะคะเป็นคำหยาบหน่อยเนาะต้องการอะไรจาก nigga ก็คือคนผิวสีอย่างผมอะ I know them other niggas love tricking. ฉันรู้ว่า nigga คนอื่นๆเนี่ยชอบที่จะเล่นเกม มีเล่ห์มีมุมมีเหลี่ยมต่างๆนะคะ Now I'm sure you done heard about me. ตอนนี้ผมมั่นใจแล้วว่าคุณเนี่ยก็
คงเคยได้ยินเรื่องของผมมาบ้างแล้ว
A black star เป็นดาราที่มีผิวสีนะคะ Good, so them bad hoes try me, they try me. อันนี้ก็เหมือนกับว่าพวกเขาพยายามลองลองอะไรกับผมอะไรเงี้ยอาจจะลองของอะไรเงี้ยค่ะ This is Martin Luther King in the club นะฮะ นี่คือ Martin Luther King นะ อยู่ในคลับอยู่ในผับนะ Getting dubs with a bad bitch in his ears ก็บอกว่าได้ยินเสียงของ bitch ก็อย่างที่บอก bitch เป็นคำไม่ดีนะคะผู้หญิงที่ไม่ดีผู้หญิงที่แบบนะได้ได้ยินเสียงพวกเขาอยู่ในหู saying that she down for whatever พูดว่าเธอจะยอมทำทุกอย่างเลยนะฮะไม่ว่าจะให้ทำอะไร ท่อนฮุกนะคะก็คือ and she knows, she knows แล้วเธอก็รู้ เธอรู้ รู้ทุกอย่าง deep down ลึกลงไป เธอรู้นะ เพลง She Knows ก็เลยเป็นกระแสมากเลยนะคะในตอนนี้เนี่ย แต่อย่างที่บอกว่าเราก็ยังไม่สามารถฟันธงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็ต้องรอฟังจากศาลแล้วก็จากคดีทั้งหมดก่อนนะคะว่าเรื่องมันเป็นมายังไง มันมีการเชื่อมโยงกับหลายบุคคลจริงๆ แต่ตอนนี้ยังไม่มีรายชื่อออกมาอย่างชัดเจนก็ไม่สามารถพูดได้ว่าจริงหรือเปล่านะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามครูหนุนเอาไว้นะคะ มีข่าวอะไรก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะคะ ส่วนใครที่อยากเก่งภาษาอังกฤษครูหนุนมีคอร์สอยู่นะคะ สามารถทักมาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้าหวังจ้าบาย.